ان هذا القران يهدي للتي هي اقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا. بسم الله الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ครับมาพบกันต่อนะฮะกับรายการอันกุรอานทางนําชีวิตในการเรียนอั้กุรอานในยามเช้าเพื่อรับรู้บทเรียนต่างๆที่อัลลอฮฺสุบฮานวาตาลาได้ได้ได้บอกเราผ่านทางอายันกุรอานวันนี้เรามาถึงเรื่องราวในสรอนอัมบียะเรื่องราวท่านนบีซัะกะรียาซึ่งเป็นเป็นหนึ่งในนบีที่โดนบททดสอบเช่นกันนะซึ่งเป็นบททดสอบที่แตกต่างกันไปกับบรรดานาบีท่านอื่น นะและดังที่เราได้เรียนรู้กันไปว่าบรรดาอบีต่างๆเนี่ยทุกคนจะต้องโดนบททดสอบเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่านกุรอานเวลาที่เราเรียนรู้ความเข้าใจกุรอานเนี่ยเพื่อที่เราจะได้ได้ได้เป็นเป็นการปลอบใจตัวเราเวลาที่เราเจอบททดสอบอะไรหนักๆเวลาที่เราต้องอดทนกับอะไรบางอย่างนะอย่างถ้าหากว่าใครก็ตามที่ต้องอดทนกับกับเรื่องราวของของอะไรของของ,ของการการเลี้ยงลูกก็ให้ไปดูไปอ่านประวัติของท่านนาบบีนยอบลียนุหฮานิสซรามใครที่อดทนกับ เรื่องราวของการความเป็นอยู่เรื่องราวของการความยากลาบากนะก็ให้ไปดูท่านอบีอายุบเช่นกันนะเรื่องเรื่องราวของการการเจ็บป่วยนะก็ให้ไปดูเรื่องราวท่านอบีอายุบอะลัยสลามใครที่ต้องอดทนกับเรื่องราวของการด่าวาก็ให้ไปดูในเรื่องราวท่านอบีนัวอะลัยสลามที่ต้องทาการด่าวาเป็นระยะเวลายาวนานแล้วก็ไม่ค่อยมีใครทําการตอบรับกับกับท่านอบีและในวันนี้เนี่ยเป็นความอดทนอีก อีกรูปแบบหนึ่งน,นะฮะที่อัลัทธิสุบฮานุตตาลาได้จะเล่าให้เราฟังในเรื่องราวของท่านนบีซสการียาอะลัยฮิสสลาม <c oughs> น,น,นบีซสการียาเป็นคนที่อัลัทธิสุบฮานุตตาลาให้ท่านเนี่ยเป็นมีเป็นคนที่ไม่มีลูกนะไม่ไม่มีไม่มีลูก,ลกแล้วก็ท่านอนับดุสการิยาขออุดมัสต่อลัทฮิสุฮานุตตาลาให้ให้ท่านนบีเนี่ยได้มีลูกและอีกประการหนึ่งในบททดสอบท่านนบีซสการียาเนี่ยคือน,นบีซสการียาเป็นคนที่มีภรรยาที่เป็นคนไม่ดี ในในก่อนที่นางจะจะทำการทำการต่อบัดต,ตัวนะเพราะนั้นในในบางรายงานี่ยบอกว่าภรรยาของนบีสักรียาเนี่ยเป็นคนที่ชอบชอบชอบด่าทอท่านนบีสกกรียาแล้วเป็นคนที่ชอบอานบีสกรียาเนี่ยไปนินทาให้กับคนอื่นฟังใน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 เรื่องราวต่างๆแล้วท่านนบีก็ต้องต้องมีความอดทนอย่างมากกับกับภรรยาคนนี้อลรย์ตาลาเลย,เลย,เ,ลยเลยกล่าวเล่าให้เรานะหลังจากท่านนบีได้ทําการพยายาม พยายามในการแก้ไขให้มันดีขึ้นพยายามในการขอดุอาต่อลาะสุภานุวาตาลาเพราะฉะนั้นในในในสิ่งแรกเวลาที่เราได้โดนบททดสอบเนี่ยให้เรากลับไปหาลาตาลาก,ก่อนเลยคนที่ไม่มีลูกคนที่แต่งงานแล้วไม่มีลูกอยากจะมีลูกนะให้เราประการแรกเลยนะไม่ใช่เราไปหาหมอนะประการแรกก็กลับไปหาลอขอดุอาต่อราะสุภานุวตาลาแล้วเราก็ทําสิ่งที่เป็นสาเหตุก็คือไปหาจะไปหาหมอจะพยายามในเรื่องใดๆเราก,เราก็เราก็ทาไป อย่าลืมว่าสิ่งแรกเราต้องกลับไปหาลอสุุฮาโนตาลาขอดูอาาต่อนะแล้วดูอะดอาของนบีสุกริยาในอายะนี้เนลอสสุฮาวตาลาได้ทรงตัดไว้ในในนซโลอัมบิยะของเราในี่นะอายะที่89นี้ว่าอูบิลฮิมินัชยตอนจราจิมวะสุกระิยาอิดนาดาอับบะฮูอับบิลาตดรนีฟัดด้วะอนต์ฮรุนวาริซีน และคาริยหมายความว่าแล้วก็จงรำลึกถึงเรื่องราวของนบีザคาริยาอิดนาดารับบะฮูรับบิลาตาดารนีฟัดาดวันตะคอยรุนวาติซีนในตอนที่นบีザคาริยาได้ทําการขออ้อขออุอานะวิงวอนต่ออัลลอฮฺสุบานุอัตตาลาวิงวอนต่อผู้อิบานของเขารับบีลาตาดารนีฟัดเดวโอ้ลอห์ขอพระองค์ทรงอย่าปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวไม่มีลูกไม่มีคนมารับมาสืบมรดกต่อจากจากฉัน วะอันตะคอยรุ่นวาริสีนทั้งที่พระองค์นั้นเป็นผู้ที่เป็นผู้ที่ให้มีการสืบสกุลที่ดีนะอลอตตาลาได้ได้ได้กล่าวถึงนบีสักริยาตอนที่นบีสกกริยาขอต่อลอสสุมาหานุตาลาให้ลอตาลาได้ให้ท่านนบีเนะี่ยได้มีลูก แล้วก็ให้ลูกของท่านนบีเนี่ยได้มามามาเป็นนบีซึ่งในเรื่องราวนี้เนี่ยอัลลอฮ์อุบฮสปาห์อัลตาลาได้กล่าวแลวเราได้เรียนรู้กันไปแล้วในในสุราอมรยัมแล้วก็สุราอัลอิมรอนแล้วในอายะนี้ในในสุราอัมบิยะนี้เนี่ยอัลตาราก็ได้กล่าวเพียงแค่เพียงแค่ในการในการพูดถึงการที่นบีสกิริยาได้ทาการขอดุอาเวลาที่เราเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์เรียนรู้ประวัติของบรรดานบีต่างๆเนี่ย บา,บางนบีบางท่านเนี่ยอัลตาลาได้เล่าเรื่องราวในในซุร้อนี้เพียงแค่บางส่วนแต่ว่าพราะองค์ได้ทําการอธิบายไว้ทำไว้ในในก่อนหน้านี้แล้วในในซุรล้อนก่อนหน้านี้แล้วเพราะนั่นให้เราเอาเรื่องราวมามาประกอบกัน,เ,นเรื่องราวที่อัลตาลาได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยในไม่ว่าจะเป็นซุร,ร้อมาริยัมซุร้ออัลอิมรอน

แล้วเราก็ได้ตอบรับดูอาเขาอัลตาลาได้บอกว่าพระองค์ทรงตอบรับดูอาของเขาคือของนบีสุคเรียว่าวะฮับนาละหูยะฮยะแล้วเราก็ให้เขาได้มีลูกที่ชื่อว่ายะฮยาวัสละห์นาละหูเจาแล้วเราก็ได้แก้ไขปัญหาภรรยาให้กับเขาตรงนี้เป็นเป็นหนึ่งในบทเรียนของเรานะพี่น้องว่าในเรื่องของการการใช้ชีวิตคู่แลองของการอยู่ร่วมกันว่า เวลาที่เราเรามีปัญหาในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่หรือเวลาที่เราได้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 ภรรยาที่ไม่มีการตออ้าต่อเราหรือว่าไม่มีการต่ออ้าต่อเราไม่มีการปฏิบัติที่ดีต่อเราแล้วก็ยังเป็นคนที่นินทาว่าร้ายสามีตัวเองต่างๆนานาเนี่ยนะประการแรกเลยคือไม่ไม่ใช่ว่าให้เราให้เราทําการหย่านางเลยนะดูแบบอย่างในบบสิการียานะไม่ได้ให้เราทําการหย่างเลยแต่ให้เราทําการขอดุอาต่อรัชสมานุตาายละ ขอดุอาอต่อลอสสุนรรณวตาลาแล้วอลอสาตาราก็าจะทําการแก้ไขให้กับเรา <c oughs> เหมือนดังที่พระอ,องค์ได้ได้ตอบรับดุอาท่านนาบีสักรียาตอบรับดุอาเนี <c oughs> ่ยตการขอให้ได้มีลูกมาสืบสกุลให้ได้มีลูกมาเป็นนบีหลังจากหลังหลัง,หล,ง,ห,ลงหลังจากท่านแล้วก็ขอดุอาอต่อลอสสุนรรวตาราให้ให้ให้ใหใหใหอลลอตาราเนี่ยได,ได้ได้แก้ไขครอบครัวของนบีสักรียาแก้ไขภรรยาของนบีสกกรียาให้เป็นให้เป็นให้เป็นผู้หญิงที่ที่ดีเพราะฉะนั้น ในประการแรกในในสิ่งที่เราจะปฏิบัติก็คือการขอทุอาต่อลอสสุภานุวตาราให้ภรรยาเรานั้นเนี่ยเป็นเป็นคนที่ดีมี إ ي ่านต่อลอสสุภานุวตารามีการต่ออ่าต่อเรามีการเชื่อฟังเรานะและอลอสาตาราก็จะทําการตอบรับดุอาเวลาเวลาที่เราได้ได้ได้เรียนเรียนรู้เรื่องเรื่องเหล่านี้เนี่ยการการที่คนคนหนึ่งมีภรรยาที่ไม่ดีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นไม่ดีนะเพราะลอสสุภานุวตาราจะมองไปยังการปฏิบัติของตัวคนคนนั้น ไม่ได้มองไปยังการปฏิบัตขิของของภรรยาหมายความว่าเราได้ทําการเตือนภรรยาหรือยังเราได้ทําการทําการอัส่ห้กันหรือยังเราได้มีการมีการพูดคุยเรื่องเราศาสนากันบ้างหรือยังแต่ถ้าเราพูดคุยแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงเอาล่าตาลาได้ยกตัวอย่างให้เดี๋ยวเราจะได้เรียนในในในโซลต์ตะรีมนะตัวอย่างของท่านนบ,บีนุฮแล้วก็นบ,บีรูทที่มีภรรยาแต่ภรรยาไม่ได้มีการต่อไม่ได้มีการเชื่อฟังนะไม่ได้เชื่อฟังไม่ได้ศรัทธาต่อ ตอน,นบ,บีเนี่เป็นหนึ่งในบททดสอบนะแต่ว่าท่านท่านนบ,บีเานี่ยทำการด่าว่าอยู่ตลอดทําการสอนอยู่ตลอดนะจึงเป็นเป็นเป็นบทเรียนเป็นแบบอย่างให้เราได้รู้ว่าเวลาที่เราจะดูถึงการปฏิบัติเนี่ยเราดูไปยังตัวบุคคลน,นั้นเลยนะว่าเขาได้ปฏิบัติอะไรหรือเปล่าเขาได้มีการอาศัยหา้ามมีการตักเตือนกันไหมไม่ใช่ว่าเราดูคนรอบข้างว่าหมายหมายความว่าคนรอบข้างไปดีแสดงว่าคนคนนั้นไปดีด้วยไม่ใช่อเล็กตาลาได้มีตัวอย่างไว้ให้ใหเราดูเพื่อเราจะได้ <c oughs> มีความยำเกรงต่อพระองค์ ให้มากขึ้นเนี่ยว่าสละนาละหูซาบจาแล้วเราก็ได้ให้สิ่งที่ทําการแก้ไขให้ว่าแก้ไขภรรยาเขาให้ให้ดีขึ้นอันนี้คือหนึ่งในเนี่ยม้าที่อัลลสุบันุตาลาให้นะพี่น้องถ้าหากว่าใครที่มีมีภรรยาที่ต่ออาตต่อเขามีภรรยาที่เชื่อฟังต่อเขามีภรรยาที่อยู่ในร่องรอยอิสลามถือเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺสุบฮานุตาลาให้อินนาุมการูยุซาเรอุนะฟินคอยรอติบะจะดอุมนนารอบบะวรหะบะวกาญูนนาคอเชยนแท้จริงพวกเขาทั้งหลายเนี่ยก็คือท ภรรยาของท่านนบีสุกเรียานะและก็บรรดาลูกหลานของนบีสุกเรียาการนูซาริยอันาฟินคอยรอรตพวกเขาทั้งหลายได้มีการรีบเร่งกันในเรื่องของการปฏิบัติความดีนะรีบเร่งกันแย่งกันในการปฏิบัติความดีในเะรื่องต่ออาตอลลอสุบฮานุอัลตรอาวะแล้วก็ทําการขอต่อเรานะขอต่อลอสุบฮานุอัลตราวะโดยที่มี มีความหวังหวังในสิ่งที่อยู่หน้าอทลลัคสุบฮาหนูอัตาลาวรลฮาบันแล้วก็มีความกลัวในสิ่งที่ลัคตาลาได้เตรียมไว้เตรียมไว้ทําการลงโทษวาการูละนาคอเชย์และพวกเขาทั้งหลายนั้นเป็นคนที่มีมีความม,วาม,ม,วาม,มีความนอบน้อมต่อลัคสุบฮาหนูอัตาลาอิมนนอับบาสได้ได,ได้ได้กล่าวไว้ว่าไอม,มุซัตเนเกนได้ไปมาอันซาลลอห์ الله, เป็นคนที่มีความเชื่อในสิ่งที่ลัคสุบฮาหนูอัตาลาได้ประทานลงมามูจาฮิตได้บอกว่ามุมินีนะฮัก ก็เป็นคนที่มี إ ي م านอย่งางแท้จริงนะอับดุลไอเลาะได้บอกคออิฟีนเป็นคนที่มีความเกรงกลัวต่อลอสุบฮานอห์ตาลาและหนึ่งในความหมายของคำว่าคุ่ชัวที่อบูซินานได้บอกนะคุ่ชัวคืออัน خ و ฟุล lazim l ล l qalm ขุ่ชัวนั่นคือในในในอายะที่อัลลอฮ์ต้าลาได้บอกว่าการุละนาคอเชิงนี่นะคุ่ชัวคืออัน خ و ฟุล lazim lil qalm คือความกลัวที่มันอยู่ในหัวใจลาอยูฟาริกูฮูอับบาดัน เขาจะไม,ไม่แยกมันออกไปอย่างเด็ดขาดแล้วท่านมูชาเฮตก็กล่าวไว้แบบนี้นเช่นกันคอเชย์นะคือมุตวาเตยนคนที่มีความมีความนอบน้อมคือนอบน้อมต่ออัลลอฮ์สุบฮานอฮฺตาอละและความหมายทุกความหมายที่ทั้งอับบาสทั้งมูจาเฮตแล้วก็ทั้งอบูซีนานได้ให้ทาการให้ความหมายมาเนี่ยเรียกว่าเป,เ,ปเ,ปเป็นความหมายที่เรียกว่าเอกลาฟต์เนาเป็นความแตกต่างที่ททยึดได้หลายแบบหมายความว่าเป็นความหมายที่ถูกต้องทั้งหมดเลย

ต่อมาเลยนะต่อจากเรื่องราวงท่านนาบีสักรียานะคืออัลลอฮฺทาลาได้กล่าวถึงเรื่องน,นาบีสักรียาแล้วพวกก็บอกว่าวันละติอัสนาทอริยาและสตรีที่ที่นางได้ได้ได้ปกปักรักษาพมมจารีของนางหรือว่าในอายะห์บอกว่าปกปักรักษาอาวัยวะเพศของนางนฟ้นาฟักนาฟีฮาไม่ร,รูนะ้ใหนาดังนั้นเราจึงได้มีการเป่าวิญญาณจากเราเนี่ยอัลลอฮฺทาลาได้เป่าวิญญาณเป่าวิญญาณไปที่นาง วจาลนฮาวบนาหาอายาตันลิลายลาเมีนแล้วเราก็ได้ให้ทั้งทั้งนางแล้วก็ลูกของนางเนี่ยเป็นเป็นสัญญาณให้กับเป็นหลักฐานเป็นสัญญาณให้รู้ว่าลอสุมานุวตารานั้นเป็นผู้ที่มีความสามารถในทุกๆสิ่งเป็นสัญญาณให้กับให้กับสาคนละโลกให้กับให้กับให้กับมนุษยชาติว่าลอตตารานั้นมีความสามารถเหนือทุกสิ่งลอตตารานั้นพระองค์ทรงสร้างสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์อินนามะอัมรูอิดาอัลลอฮดชัยนอัยยุคและละหูกุ่มฟฟยะกุลแท้จริงคำสั่งของลอสุบานุวตาราในการงงาาานขอต เวลาที่พระองค์ต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใดพระองค์ก็จะบอกว่ากุลจงเป็นแล้วมันก็เป็นขึ้นนะก็คืออายะนี้แหละที่เราสฮานวาตาลาให้ให้เป็นให้เป็นสัญญาณนะกับสากคนละโลกได้ลายละมินก็คือทั้งทั้งยินแล้วก็ <c oughs> แล้วก็มนุษย์เนะ mm hmm. พระองค์ได้ได้ทำการทำการกล่าวเรื่องราวของท่านท่านบีซยสกะริยาเพราะว่าท่านนบีซยสกะริยาได้ทำการขออุอา ขอดุอาต่อเลาะสุบฮานุตาลาขอดุอาให้เลาะตาลาให้นบีสักรคียได้มีลูกในตอนที่นบีสักรคียไม่สามไม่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 มีไม่มีลูกนะแล้วก็ภรรยาท่านนบีสักรคียก็ไม่สามารถที่จะมีลูกได้คือภรรยาเนี่ยก็เป็นหมันแล้วนบีสักรคียก็เป็นคนที่อายุมาแล้วคือแก่แล้วว่าง่ายๆนะต่อมาเลาะตาลาก็ได้กล่าวถึงเรื่องราวของพระนางมารยัมซึ่งเป็นเรื่องที่ที่ที่ บ่งบอกถึงความสามารถของลอสบาลานอตานาเช่นกันก็คือการที่ให้ผู้หญิงคนหนึ่งมีลูกมาโดยที่ไม่ได้ไม่ได้ทำการแต่งงานโดยที่ไม่ต้องมีไม่ต้องมีสามีและเรื่องราวนี้ก็ถูกกล่าวไว้ในโซล่าอลอิมรอนและก็โซล่ามัยมเช่นกันนะในในใน,ในเรื่องราวของพระนางม,รมรา,ารยมเพราะฉะนั้นลอสตาลาได้กล่าวถึงสิ่งมาสัจจรสองสิ่งก็คือหนึ่งการที่นเบสกิยาคนแก่ กับภรรยายที่ที่เป็นภรรยาที่เป็นหมันสามารถที่จะมีลูกได้และะ้วลักษณะก็ได้กล่าวต่อมาเลยเรื่องราวของ ины. มาริยมมาริยมก็มีลูกได้โดยที่นางไม่ได้ไม่ได้แต่งงานด้วยกับการที่ลสุบมานุวตาลาได้บอกเอาไว้ว่าในการเป่าวิญญาณที่พระองค์ได้ทำการเป่าวิญญาณเข้าไปในในตัวของมาริยมจนกระทั่งนางนางได้นางได้มีลูกเพราะฉะนั้นเรื่องราวทั้งสองเรื่องเป็นเรื่องที่เป็นหนึ่งในสิ่งที่ลัุบมานุวตาลาได้ให้เพราะฉะนั้นการการที่อัลลมฮนวตาลาได้ให้มาริยม ได้ได้มีลูกโดยที่ไม่ได้มีสามีเนี่ยพระองค์ได้ทาสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือการที่อัลลอฮ์ตายลาได้ให้ท่านนาบีอาดัมเกิดมาโดยที่ไม่มีไม่มีทั้งพ่อไม่ไม่มีทมมั้ทงแม่เพราะเพราะฉะนั้นลอสวาฮานุอตาลาอัลาฮุดีชัยกฤดิ์พระองค์ทรงมีความสามารถเหนือทุกสิ่งทุกอย่างอายะต่อมาอินนะาะทีิอุมมะตุกุมอุมมะเตาวะฮิดะเตาวะอันารับบุคุมฟอาบุดูน وتاقطعوا امرهم بينهم كل الىنا راجعون فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفر لسعيه وإنا وإنا له وإنا له كاتب ابن عباس ذكروا ان الايه الايه لان เราอายะนี้นะว่า ان هذه امتكم امه واحده แท้จริงสิ่งนี้เนี่ยคือเป็นประชา ابن عباس ได้บอก ดีนุกุมดีนุนวาศาสนาของพวกเจ้าเนี่ยเป็นศาสนาศาสนาเดียวกันหมายความว่าศาสนาของบรรดานาบีก่อนหน้านี้กับศาสนาของพวกเราของท่านนาบบมุฮัมสุลลัลฮวอะลัาฮิมสัลลล,ล,ลมเนี่ยถือเป็นเป็นศาสนาเดียวกันในเรื่องของการการยอมรับในรูบบียะของอัลลอฮ์สุบฮานะฮะตาลานะแล้วก็ท่านท่านซันศรีได้บอกว่าสุนนะตุกุมซุนนะตาวาไฮดะสุนนะแบบอย่างพวกเจ้าเนี่ยคือคือแบบแบบอย่างเดียวกัน เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์สุบฮานุอัตตาลาได้บอกให้เราได้รู้ว่าถึงศาสนาที่อัลลอฮ์สุบฮานุอัตตาลาได้ได้ทรงวางมาให้กับเราเนี่ยว่ามีรูปแบบในการอิบารดาในการอิบาดาต่อตอัลลอฮ์สุบฮานุอัตตาลาเรียกร้องไปสู่การการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์สุบฮานุอัตตาลาแล้วการยอมรับในในการการสร้างของอัลลอฮ์สุบฮานุอัตตาลาซึ่งเป็นเป็นศาสนาเดียวกันในเรื่องของการยอมรับในการศรัทธาก็คืออุลูฮิยะของอัลลอฮ์สุบฮานุอัตตาลาวะอันารับบุกุมฟูาอลบ ฉันเนี่ยเป็นผู้อิบานของพวกเจ้าดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายจงทาการอิบาดาต่อฉันนี่จงทําอิบาดาหมายความเวลาที่เรายอมรับพุ้มุชิลิกินยอมรับยอมรับอัลลอฮฺสุบฮานูอฺตาลาเป็นพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวเป็นผู้สร้างแต่เพียงผู้เดียวเป็นผู้ที่ให้ทิษกีแต่เพียงผู้เดียวเพราะฉะนั้นฟาบูดูนี่ฟาบูดูนจงทําการอิบาดาต่อฉันในเมื่อพวกเจ้ายอมรับว่าอัลลอฮฺตาลาผู้สร้างแต่เพียงผู้เดียวก็จงทําการอิบาดาต่อพระองค์แต่เพียงผู้เดียวเช่นกันว่าตัออออมมมมเเรุุบยนนนนื่่้ี ว่าตะอัตตออัมรอหฮุบัยนะฮุมเรื่องราวต่างๆของพวกเขาเรื่องการปฏิบัติของพวกเขาเนะี่ยเขาก็มีความมีความแตกต่างมีความขัดแย้งกันไปมีความแตกต่างกันไปนะในประชาชาติต่างๆนะบางคนก็เชื่อในบรรดานาบีบางคนก็ไม่เชื่อบางคนก็ยอมรับในรูบบียะของลอสุบฮานุตาลาบางคนก็ไม่ยอมรับในการอิบาดะต่อลอสุบฮานุตาลาคุลุนอิไลนารอจิอัลนะลอตาลาได้บอกว่าทั้งหมดเนี่ยจะต้องมีการกลับมาหาเรา ฝ่ายยามันมิลซอลและหัวหัวมุมินดังนั้นใครก็ตามที่ปฏิบัติอามัลซอลและปฏิบัติสิ่งที่ดีงามโดยที่เขาเป็นมุมินผู้ที่มีศรัทธาศรัทธาด้วยกับหัวใจของเขาศรัทธาด้วยกับวาจาของเขาและศรัทธาด้วยกับการปฏิบัติของเขาฟาลากุฟรอนาลิซายีก็อามัลของเขาเนี่ยการอุดรักของเขาเนี่ยก็จะไม่ถูกปฏิเสธไป แต่ว่าการปฏิบัติของเขาเนี่ยก็จะถูกได้รับการขอบคุณได้รับการตอบแทนที่ดีงามฟาลากุฟรอนนัิซาองว่าอินนาละหูกาติบุลและแท้จริงเราเนี่ยเราได้มีการมีการบันทึกให้กับเขาคือมีการบันทึกอามันที่เขาได้ทําการปฏิบัติไปเหมือนอย่างที่อัลลอฮฺสั่งว่าตาลาได้กล ah ah ่าวในสุรานกาฟว่าอินนาารนละหูกาตามุลแท้จริงเราเราจะไม่ทําให้การปฏิบัติ นะการปฏิบัติของคนที่ถวปฏิบัติดีเนี่ยมันได้หายไปหมายความว่าอะไรก็ตามที่เขาได้ปฏิบัติอามันที่ดีงามเนี่ยเขาจะได้เจอมันเขาจะได้รับมันได้รับอามันที่ดีงามในในวันในวันกกยามาอรัสบปานวตารลาจะไม่ให้มีไม่ให้มีสิ่งใดมันมันมันหายไปคือจะมีการตอบแทนอย่างครบถ้วนพราะฉการตอบแทนในวันกกยามาเนี่ยจะมี2สองสองสองอย่างก็คือหนึ่งตอบแทนด้วยความวิติธรรมหมายความว่าตาลจะไม่ทําการอธรรมใครเด็ดขาดประการที่สองตอบแทนด้วยกับ ความโปรดปานเขาว่าอาจจะมีการอภัยให้ในบางเรื่องที่อัลลอฮ์สุบฮานุอ์ตาลาต้องการอภัยให้อาจจะมีการให้การชดฟาให้การช่วยเหลือกันในเรื่องของบาปในบางเรื่องในเรื่องของการการที่จะได้เข้าส่งสวรรค์เพราะฉะนั้นในในเรื่องราวของการตอบแทนในเรื่องราวของการการปฏิบัติที่อัลลอฮ์สุบฮานุอ์ตาลาจะตอบแทนวกอรางในวันกิยามะเนี่ยเราจะไม่โดนโดนตลเหล็มแต่อย่างใดแต่เราจะได้รับแต่ความโปรดปานจากอัลลอฮ์สุบฮานุอ์ตาลาและอัลลอฮ์ตาลาได้บอกว่า วินาฬห,หูก,กาติบุญแท้จริงเราเป็นผู้ที่ทําการบันทึกหมายความว่าอามันของพวกเราเนี่ยจะถูกบันทึกเอาไว้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอามันที่ดีหรือว่าอามันที่ไม่ดีแล้วเราก็จะโดนสอบสวนในวันกกยามาเวลาที่เรารู้ว่าเราจะโดนสอบสวนในวันกกยมามะเนี่ยมันต้องเป็นแรงผลักดันให้เราทําการอิบาร์ต่อรัสุบันิอวตาลานะวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับกับการเรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่ร,รัสมบัติอวตาลาได้ให้เป็นบทเรียนกับเราใน سوره الانبياء ولي خونفع فينا وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.